I want to say from here that I am rooting for my Myanmar people, and don't worry, everything will be fine. I cry a lot on the stage because of people go to the stage, they start to me, then they send to me message so much. They told me that I am their hope. So that's why I try to be stand in front of the people from Myanmar. Even though what is happening in Myanmar, they told me that they will never give up. They will fight for the democracy. And we are Generation Z now. They told me that they are gen-, they are fighting for the generation Y, H, everything for, for the people from Myanmar. They will never give up. They will fight for the democracy on the street. Can you please fight for the democracy on the stage? I say, yes, I will do. I will do everything as much as I can on the stage, and I will speak up.
ต้องเศร้าใจและเครียดแค่ไหนคุณผู้ชม เธอเป็นความหวังเดียวนะคะ เขาเรียกว่าพี่น้องชาวเมียนมาส่งข้อความหาเธอในวันประกวดอยากให้พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือเธอสู้บนเวทีค่ะ ระหว่างที่คนอื่นๆสู้บนท้องถนน จนถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปกว่า ห้าร้อย คนแล้วนะคะ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมฮาเลมิสแกรนด์เมียนมายอมแลกความปลอดภัยเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ทรงพลังบนเวทีประกวดอย่างที่เราเห็นไป จนกลายเป็นไวรัลเป็นบนหน้าสื่อไปทั่วโลกนะคะ ต้องบอกว่าทุกคำพูดในค่ำคืนวันตัดสินกลั่นมาจากใจของเธอแล้วค่ะ ไม่มีการเตรียมกันล่วงหน้านะคะ แม้แต่เจ้าของเวทีคุณณวัฒน์เนี่ยก็ยังไม่ทันตั้งตัวว่านางงามเมียนมาเนี่ยจะกล้าพูดประเด็นการเมืองในประเทศนะคะ ระหว่างรอบซ้อม
Every citizen of the world
ขนาดนี้ เลยตัดสินใจยก
wants the prosperity of their country and the peaceful environment.
airtime วัน final ค่ะ เพื่อให้ เธอส่งเสียงแทนคนในชาติแบบเต็มๆ
In doing so,
ก็ย้ำจุดยืนของเวที ประกวดที่ให้ความ
the leader involved should not use their power and selfishness to apply.
สำคัญกับเรื่อง สิทธิมนุษย ชน ไม่หวั่น แม้เจอแรงเสียดทานนะคะ โดยในการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศเมื่อวานค่ะ สิ่งที่ทำให้นางงามเมียนมาจำเป็นต้องพูดออกมาอีกทีหนึ่ง ก็เพราะว่าต้องการเห็นท่าทีความเคลื่อนไหว โดยเฉพาะจากองค์กรระดับโลกนะคะ ที่ได้ชื่อว่าทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนโดยตรงค่ะ
We need the international help right now. We urgently need the international help. Uh, they told us they want to
ฮาเลบอกว่า ประชาชนในประเทศ
wait because of they have so many process.
ต้องการความช่วย เหลือจากนานาชาติ
But now every day so many people die.
อย่างมากเลย นะคะ แต่ว่าหน่วยงาน
Why they are waiting for that?
ต่างๆกลับบอก ให้พวกเรารอ
What, what kind of things they waiting for to help to the people in Myanmar?
ค่ะให้เธอรอนะ คะเพราะก่อนจะ ให้ความช่วยเหลือ จำเป็นจะต้องมีขั้น
I wanna say that please take action very quickly.
ตอนนู่นนี่ นั่นค่ะ
I wanna say from here to the U N too.
แต่จากสถานการณ์ตอนนี้ ชาวเมียนมาบอก รอไม่ได้
Why you are waiting for taking action?
แล้วนะคะหลังมีจำนวน
So many people die in Myanmar.
ผู้คนบาดเจ็บล้มตายมากขึ้นทุกที
What is most important thing
เธอเลย ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ส่งสารไป
to do the process?
ถึงสหประชาชาติด้วยว่า
You just think about the humanity and take action, please.
พวกเขา เนี่ยควรออกมาเคลื่อนไหวและให้ความช่วยเหลือ เพราะว่าเรื่องสิทธิมนุษย
Yeah. Immediately.
สิทธิมนุษยชนและชีวิตของผู้คนเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เวลาคิดเลยด้วยซ้ำไปค่ะ
เดี๋ยวฝากคุณรู้สึกบางทีผมก็รู้สึกเกรงใจนะฮะบางอย่าง ผมก็ต้องดูว่าโอเค human right คืออะไร human right คือสิทธิส่วนบุคคลและ human right ไม่มีพรมแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับ อันนี้เป็นสิทธิสากลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตบางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะแบบ อาจจะแบบ ไม่อยากให้น้องเขาพูดเยอะอะไรก็แล้วแต่ ด้วยเหตุผลบางประการน่ะผมต้องยอมรับนะครับว่าสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิที่ติดตามตัว คนคนหนึ่งไปได้ตลอดโดยไม่มีพรมแดนครับ
พี่ณวัฒน์ครับอย่างนี้ล่าสุดที่เราอัปเดตกันว่าเอ่อกฎหมายของคณะรัฐประหารที่เมียนมาตอนเนี้ยน้องอะเข้าข่ายผิดกฎหมายพอจะทราบความรุนแรงของที่น้องเข้าข่ายนะครับว่ามัน รุนแรงขนาดไหนความผิด
So, so the, he
จนถึงตอนนี้นะคะฮาเลยังไม่สามารถกลับประเทศตัวเองได้ค่ะ เพราะว่าออกมาพูดบนเวทีถึงเรื่องการเมืองในประเทศนะคะ มันก็ไปขัดกับกฎหมายใหม่ของทางการเมียนมาเขาแล้วค่ะ ที่สั่งห้ามประชาชนขอความช่วยเหลือจากภายนอก แล้วก็มีบทลงโทษด้วยนะคะ หากฝ่าฝืน เธอเลยจำเป็นต้องอยู่ในไทยไปก่อน อย่างน้อยอีก สาม เดือน หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่ดีขึ้นโดยทางกองประกวด Miss Grand International ค่ะ จะเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็จัดหาที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยให้เธอด้วยนะคะ มีทีมงานประกบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็คือการดำเนินการขอ Work Permit นะคะ เพื่อให้สามารถทำงานในประเทศของเราได้ หรือถ้าจำเป็นต้องลี้ภัย ก็ยังมีอีกหลายประเทศเลยที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วด้วย ซึ่งขณะเดียวกันก็มีหน่วยงานราชการต่างๆ ที่ติดต่อสอบถามข้อมูลของนางงามเรื่องนี้กองประกวดชี้แจงว่าจำเป็นต้องปฏิเสธนะคะ ไม่ได้ให้ข้อมูลไป เพื่อระมัดระวังความปลอดภัย แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของนางงามเมียนมาท่านนี้ด้วยค่ะ ท่ามกลางการต่อสู้ฮาเลได้รับกำลังใจมากมายนะคะ มีชาวเมียนมาที่โอนเงินบริจาคข้ามมาที่ไทยด้วยค่ะ บอกว่าอยากให้เธอไว้ช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ว่าสาวงามบอกว่ายังมีคนอื่นๆที่ต้องการทุนทรัพย์มากกว่าเธออีก จึงขอส่งต่อเงินทั้งหมดให้องค์กรที่กำลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในเมียนมาด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีกำลังใจจากสาวงามนานาชาติ เพื่อนร่วมเวที Miss Grand International ด้วยอย่างไทยบันเทิงของเราเองค่ะ ได้บทสัมภาษณ์แบบ Exclusive เลยคุณผู้ชมคะ ว่าเธอนะคะทำไมถึงอยากแสดงจุดยืนของนางงามเมียนมาในเรื่องนี้มาก และอยากสร้างแรงกระเพื่อมอย่างไรบ้าง แล้วในสายตาเพื่อนนางงามด้วยกันมองเรื่องนี้ยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
She is being so brave, and right now she's like the voice for her country. And I think we all have to be able to take a bit from Myanmar and stand up for things that are happening.
คนนี้เลยล่ะค่ะ เจ้าของมงกุฎ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจากสหรัฐอเมริกานะคะ เธอบอกว่าชื่นชมความกล้าหาญของเพื่อนนางงามเมียนมามาก เพราะเธอเนี่ยแทบจะเป็นความหวังหนึ่งเดียวของคนทั้งประเทศ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว
Trying to find a solution and help them.
ค่ะแต่ทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้เรียกร้องเพื่อคนในเมียนมา
Today, in my country, Myanmar, why I didn't speak on the stage,
ได้ เธอตระหนักว่า บทบาทนางงาม ต้องเป็นกระบอกเสียงได้
there are so many people dying, more than one hundred people dying today.
ซึ่งถ้าหากนางงามนิ่งเฉย การเปลี่ยนแปลงก็คงไม่เกิด ขึ้นนะคะ และนั่นก็เป็นเหตุผลว่า
I'm deeply sorry for all the people
ทำไมนางงามเมียนมาจึงต้องออกมาพูดเพื่อให้โลกได้รับรู้นะคะ
who have lost their lives.
ซึ่งเธอขอให้เพื่อนของเธอคนนี้ปลอดภัยค่ะ จนถึงตอนนี้สาวงามเมียนมาได้ติดต่อพูดคุยกับครอบครัวแล้วนะคะ คุณแม่ของเธอบอกว่าปลอดภัยดีค่ะ เพราะว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองย่างกุ้ง เพียงแต่ว่าคุยกันไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชม เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเมียนมาถูกตัดด้วยนะคะ สถานที่ต่างๆก็ปิดให้บริการ และประชาชนก็ต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเพื่อความปลอดภัยค่ะ ซึ่งหลังจากนี้กองประกวดนะคะ แล้วก็สาวงามมีแผนเข้าไปขอความช่วยเหลือจากสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยด้วยค่ะ ขณะที่การทำงานในไทยนะคะ ก็มีแบรนด์สินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ของกองประกวดเอง รวมไปถึงแบรนด์สินค้าของเกาหลีใต้ ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งฮานเลเองมีทักษะสื่อสารภาษาเกาหลีได้ดีด้วย เพียงแต่ต้องรอ work permit นะคะ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มตัวค่ะ